สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูฝ้ายจะพาเด็กไปอ่านประสมคำหนึ่งพยางค์และสองพยางค์จากสระอะนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำหนึ่งพยางค์ที่ประสมกับสระอะพร้อมกันเลยนะคะ กออะกะ จออะจะ ลออะละ ทออะทะ ปออะ ปะ นออะนะ ยออะยะ มอ อะมะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านทบทวนพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยที่ไม่สะกดนะคะ กะ จะ ละ ทะ ปะ นะ ยะ มะ ค่ะ เมื่อเราอ่านคำหนึ่งพยางค์กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำสองพยางค์จากการดูภาพพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ มอ อะ มะ รอ อะ ระ มะ ระ อีกครั้งนะคะ มอ อะ มะ รอ อะ ระ มะ ระ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะ ลิ มอ อะ มะ ลอ อิ ลิ มะ ลิ กอ อะ กะ ลอ อา ลา กะ ลา กอ อะ กะ ลอ อา ลา กะ ลา ชอ อะ ชะ นอ อี นี ชะ นี ชอ อะ ชะ นอ อี นี ชะ นี กอ อะ กะ ปอ อิ ปิ กะ ปิ กอ อะ กะ ปอ อิ ปิ กะ ปิ กอ อะ กะ ทอ อิ ทิ กะ ทิ กอ อะ กะ ทอ อิ ทิ กะ ทิ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านโดยที่เราไม่สะกดคำนะคะ คำแรกเลยค่ะ มะระ มะลิ กะลา ชะนี กะปิ กะทิ
เมื่อเด็กๆอ่านกับครูฝ้ายเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถฝึกอ่านได้ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมการอ่านผสมคำหนึ่งพยางค์และสองพยางค์จากสระอะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ